ก็สวัสดีน้องๆสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมและ e-sport ทุกคนครับ พี่ชื่อเซ้งเป็นศิษย์เก่าของสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย
ชื่อชูนะครับ เป็นศิษย์เก่า ซี จี เอ็ม ปี ห้าเจ็ด ก็ สิบ ปีแล้วแหละ ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่ ยู เค ประเทศอังกฤษที่บริษัท Pixel Toys ในตำแหน่งของ Senior Pipeline ทรี ดี แล้วก็ Senior Technical
ปัจจุบันพี่ยังทำงานอยู่ใน Animation Industry ก็ปีนี้น่าจะประมาณปีที่ สิบสอง ได้ละ หลังจากที่จบไปเมื่อปี สองพันสิบสอง
พอร์ตส่วนตัวแล้วเป็นสาย Technical เป็นคนเขียนโค้ดเขียน Workflow อะไรเงี้ย เราเป็น partner กับบริษัท Scopely ก็ง่ายๆก็คือเราก็ทำเกม Triple A นั่นแหละ Scopely ถ้าเราไปดูเนาะมันก็จะมีแบบพวก Marvel Strike Force Monopoly Go เอ่อมี Champion มีอะไรเงี้ย พวกตระกูลเกม Triple A Mobile เพราะว่า Scopely เนี่ยเขาก็เป็นยักษ์ใหญ่แทบจะพอๆแบบ Tencent หรืออะไรพวกนั้นเลย ก็คือไซส์เดียวกัน
ปัจจุบันยังเป็น Senior Animator ให้กับบริษัท Sony Animation Studio ที่ประเทศแคนาดา ส่วนตัวผลงานหลายๆ คนคงเคยได้เห็นแล้วแหละ ถ้าเกิดเราชอบทางด้าน Animation ก็ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ Hotel Transylvania สาม Angry Birds สอง Spider-Man Into the Spider-Verse ที่ได้ออสการ์ไป แล้วก็ Mitchell and Machines ที่ฉายใน Netflix แล้วก็ตัวโปรเจกต์ล่าสุดที่ฉายไปเมื่อปีที่แล้วก็คือ Spider-Man Across Spider-Verse Part หนึ่ง การที่มาถึงจุดตรงนี้ได้อะมันไม่ใช่ความโชคดีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องทุ่มเทกับมัน และเราจะต้องรู้ว่า goal ของเราเนี่ยมันคืออะไร
เนี่ยสาขาเขาก็มีแบบว่าเอ่อพวก ผลักดันให้นักศึกษาไปแข่งหรือว่ามีกิจกรรมเข้าแข่งขันหรือกิจกรรมประกวดอะไรเงี้ยอ่าแล้วเขาก็มี resource และอาจารย์ก็พร้อมที่จะผลักดันเราก็คว้าทุกโอกาสเลยไป
จะแน่นอนทำตามความฝันวัยเด็กของเราอยากจะสร้างเกมของตัวเองเอ่อแต่ว่าหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเจอ programming เข้าไปก็ความฝันกันความฝันก็ได้พังทลายขึ้นมาทันที เออแต่เรากลับชอบวิชา ทรี ดี Animation มากกว่า เราโชคดีว่าเราได้เรียนรู้การปั้นโมเดล การทำ character การจัดแสง การ compose ต่างๆ กระบวนการทั้งหมดในช่วงระยะเวลาปีสองปีแต่ว่าพี่กลับเพิ่งค้นหาตัวเองได้จริงๆ เมื่อตอนที่อยู่ปีสามเทอมหนึ่งว่าตัวเองชอบทางด้าน Character Animation หรือเราชอบกระบวนการที่ทำให้ตัว Character เนี่ยมันขยับได้ เราชอบศาสตร์การเรียนรู้ทางด้านว่า เอ้ย Character มันขยับมันมีหลายสไตล์ มันมี Realistic Style มันมี Animation แบบ ทีวีซีรีส์เอ่อกับแบบซีรีส์การ์ตูนนี่สไตล์อะไรแบบ
ที่แบบมีโอกาสได้ลองเยอะและเราก็ลงลงมือลองมันไงอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนทำคว้าโอกาสไว้เยอะๆล้มเหลวช่างแม่งล้มเหลวเนี่ยคือการเรียนรู้ อยู่แล้วก็ เริ่มที่จะลองออกไปแข่งขันที่อื่น ลองไปดู game jam ที่สิงคโปร์ ลองร่วมแจมออนไลน์กับเพื่อนต่างชาติอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะได้ลองแลกเปลี่ยนแล้วก็ดูว่าประสบการณ์ของเขาว่า เฮ้ย คนจากประเทศนี้เขาทำเกมกันยังไงเขา
ช่วงนั้นทางสาขาคอมพิวเตอร์เกมมีการ co-op กับทางฟินแลนด์เอ่อกับ เอ่อ Kajaani University พอดี พี่ก็เลยได้ไปฝึกงานที่ฟินแลนด์ ห้า เดือนที่เอ่อฟินแลนด์กับโปรแกรมเมอร์ที่เป็นนักเรียนของเขาทำเกม ร่วมกันกับเขาในระยะเวลา ห้า เดือน ซึ่งในระยะเวลา ห้า เดือนนั้นเป็นระยะเวลา ห้า เดือนที่พี่ได้คุยกับตัวเอง เพราะว่าพี่คุยกับใครไม่ได้เลย ไม่มีใครคุยกับพี่ พี่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น เอ่อเพราะในช่วงระยะระยะเวลานั้นพี่อยู่ตัวคนเดียว มันเลยทำให้พี่ตั้ง goal นะตอนนั้นว่าหลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วอะเราอยากจะเป็น animator และ goal ของเราคือเราอยากจะทำงานแอนิเมชันในต่างประเทศ
มีอะไรอยากฝากน้องๆบ้างเหรอ เออ เป็นคำถามที่ <laughs> โอ้เหมือนเอาความจริงตีหน้านิดนึง แต่ว่า เนาะโลกความจริงมันโหดร้าย ก็ได้คำตอบมาหลายหลายหลายแบบอยู่ พอดีไปแอบถามเพื่อนๆมาถามคนที่แบบอยู่ในวงการอะไรเงี้ยแหละ ก็ได้คำตอบมาหลากหลายอยู่ แต่ว่าสรุปรวมๆสั้นๆแล้วกัน เรื่องที่หนึ่ง อยากให้ใช้ชีวิตมหาลัยให้คุ้ม อ่าเฮ้ยหลายหลายคนบอกว่าโหพี่ผมใช้คุ้มแน่นอนเลยแบบ นี่ยังไม่ได้เปิดเทอมเลย จองโต๊ะปาร์ตี้ไปแล้วสิบโต๊ะอะไรเงี้ย no อยากให้ไปปาร์ตี้ด้วยได้ได้ใช้ชีวิตด้วย แต่ว่า อย่าไม่อยากให้ลืมเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อคุณเรียนจบแล้ว โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอย่างเราๆเนี่ยทำเกมทำแอนิเมชันแข่ง e-sport บาบาบาเนี่ย เมื่อเราจบออกไป สิ่งเดียวที่การันตีว่าคุณจะสามารถไปต่อได้ในอุตสาหกรรมนี้ คือทักษะของเรา และความสามารถที่เรามีทั้ง hard skill และ soft skill โอเคอ่าแล้วก็ช่วงมหาลัยเนี่ย เป็นช่วงวัยชีวิตสุด เป็นช่วงชีวิตวัยสุดท้ายเลยที่เราจะมีอิสรภาพ มีแรง มี เงิน บางคนอาจจะไม่มีแต่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องใช้ในการศึกษาหาความรู้เยอะขนาดนั้น แต่เรามีแรงและเรามีเวลา อ่า เป็นช่วงที่เรามี free time เยอะที่สุด แล้วเมื่อเราจบไปแล้ว พอเราเริ่มชีวิตไปทำงานเนี่ย ไม่เหลือเวลาไปศึกษาแล้ว ถ้าทักษะของเราไม่มากพอ มันก็ไปต่อได้ยากอะ่ะ คุณก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น ฉะนั้นใช้ช่วงเวลามหาลัยเนี่ยที่คุณมีแรงมีเวลาเนี่ย คว้าโอกาสไว้เยอะๆ คว้าความรู้ไว้เยอะ คว้าทักษะไว้เยอะๆ แล้วค่อยไปปาร์ตี้ในวัยทำงาน เพราะวัยทำงานน่ะ ปาร์ตี้มันก็สองสามชั่วโมงก็พอถูกไหม หรืออาจจะไม่พอสำหรับบางคนแต่ไม่เป็นไรคุณมีเสาร์อาทิตย์ แล้ววัยทำงานคุณมีตังค์เยอะกว่า ถ้าอยากสนุกกับชีวิตปาร์ตี้ขอร้องอ่ะ ฝึกเยอะๆตอนนี้ แล้วเรียนจบ หางานที่มันทำให้เราได้เงินเยอะขึ้น หางานที่เรามีอนาคตที่ไปได้ขึ้นได้ไกลมากขึ้น แล้วเราจะไปปาร์ตี้ในระดับที่มันยิ่งใหญ่กว่าตอนชีวิตมหาลัย
คื บทความที่ชื่อว่า The ten thousand Hour Rules ก็คือการที่เราทำอะไรซ้ำๆใน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ย หลังจากนั้นน่ะเราจะกลายเป็น professional ทันที แต่เราต้องเข้าใจด้วยนะว่าใน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงที่เราทำไปมันคืออะไร และ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยมันมากมายขนาดไหน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงก็คือถ้าเกิดเราทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน สี่สิบ ชั่วโมงต่อ week เราจะใช้เวลาทั้งหมดเอ่อสี่สิบ สี่สิบสี่ week หรือประมาณ ห้า ปีครึ่ง ซึ่ง ห้า ปีครึ่งอ่ะ หลังจากที่เราทำแอนิเมชันตอนนั้นอ่ะเราจะเป็น professional แต่พี่รู้สึกว่า มันใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วถ้าเกิดเราอยากจะลด gap มันล่ะ ในณตอนนั้นสิ่งที่พี่ทำก็คือหลังจากที่พี่ทำแปดชั่วโมงใน full time job แล้วอ่ะ เอ่อ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหลังจากนั้นพี่จะทำ personal work animation ของตัวเอง ก็คือเราจะใช้ชีวิตกับ animation เนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อตีคร่าวๆประมาณมากกว่า สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงต่อวันหรือจะสี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ย ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวันเสาร์อาทิตย์เราก็ยังทำเพื่อที่เราจะพยายามลด gap จากห้าชั่วโมงเนี้ยมันอาจจะเหลือสี่เหลือเอ่ออาจจะลด gap จากห้าปีเหลือสี่ปีหรืออาจจะเหลือสามปีที่เราจะเป็น professional ทางด้าน animation ให้ได้
สุด อย่าไปกลัวเรื่องผิดพลาด คือ ถ้าถ้าไม่ถ้าเกิดมาใครไม่เคยผิดพลาดเลยแสดงว่าไม่เรียนรู้อะไรเลย เพราะว่าเราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องทำพลาดแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยแบบนี้แม่งไม่ได้เหรอแม่งไม่ต้องอย่างนี้อ๋อมันคือเรื่องนั้นอ๋อมันคือเรื่องนี้ คือมันจะได้ความรู้จากการพลาดเนี่ยเยอะๆเยอะมากเลยงั้นอยากให้ทุกคนทุกคนเนี่ยแข่งกันว่าใครพลาดมากกว่ากันโอ้นี่แบบพลาดมีมีเรื่องให้เมาส์เรื่องความผิดพลาดเยอะมากอ่ะเอออยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็พลาดไปกับมันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้
เอ่อพี่ว่าสี่ปีในรั้วมหาลัยเนี่ยมันเป็นสี่ปีที่มันมีค่ามากๆเพราะว่ามันเป็นสี่ปีที่เราสามารถที่จะ ทดลองล้มเหลวได้เราพยายามล้มเหลวให้ได้มากที่สุด
เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่สมัครเข้ามาสาขานี้คงมี ที่ที่อยากไป คงมีเป้าหมายที่อยากทำคงมีความฝันที่พยายามเดินตาม แล้วก็ ขอแสดงความยินดีที่วันนี้ทุกคนได้เริ่มลงมือทำได้เริ่มก้าวก้าวแรกของตัวเองแล้ว ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีและถูกต้องมากๆ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นับถือทุกคนจากใจเลยที่
ฉะนั้นแล้วในสี่ปีรั้วมหาลัยต่อจากเนี้ยก็พี่ก็ไม่ได้ขอให้น้องโชคดีหรอกเพราะว่าพี่คิดว่า ความโชคดีมันไม่ได้อยู่กับเราเสมอไปแล้วก็ช่วงชีวิตเราไม่ได้มีความโชคดีตลอดเวลา แต่พี่ขอให้น้อง ได้ค้นหาตัวเองให้เจอภายในสี่ปีนี้ให้ได้ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราอยากเป็นอะไรแล้วก็เราอยากจะทุ่มเทอะไรกับความฝันของเราแล้วก็อยากให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำในอนาคตก็ขอบคุณมากครับ